4 นายอดิศรฤาษีนักเรียนชั้นม.6/10 5 นางสาวจิราวัลย์ มันจกาเพศนักเรียนชั้นม.6/11 6 นายวัชระมีสานุนักเรียนชั้นม.6/12 7 นางสาวจิรัชยาแรงจบนักเรียนชั้นม.6/12 8 นางสาวจันทิมาชวนชุมกันนักเรียนชั้นม.6/13 9 นางสาวธิติยาแสงคำนักเรียนชั้นม.6/13 และ 10 นางสาวณัฐการดวงสามนักเรียนชั้นม.6/13
ขอบคุณคุณครูจินดาเพชรสงนะครับ แล้วก็คุณครูทุกท่านนะครับที่มามอบทุนให้กับพวกเราในวันนี้นะครับ และผมนะครับจะนำทุนการศึกษานี้นะครับ ไป ต่อยอด ในส่วนของการศึกษานี้ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงที่สุดครับ ขอบคุณครับ
กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยีนะครับคุณครูสิริจันทร์เกตชาติ กลุ่มสาระการรู้ภาษาต่างประเทศนะครับคุณครูสุวภาพินโยภาพ กลุ่มสาระการรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับคุณครูธิดาลักษณ์ทวี กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษานะครับคุณครูพลาจินทวัฒน์ประดับศรีมีสะดวก กลุ่มสาระการเรียนรู้ ศิลปะนะครับคุณครูยันยงโสติยา กลุ่มสาระการรู้ภาษาไทยนะครับคุณครูประวัติศรีอุกอาจ และกลุ่ม สาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์นะครับคุณครูพรเพชรพันสุขครับ
อาจารย์ที่เกษียณทุกท่านนะครับ ดีใจที่ท่านก็มาอีก เพราะตอนนี้ โรงเรียนเราก็ มีรองอยู่คนเดียว <laughs> ตอนนั้นเป็นผอ.หมดแล้ว นะครับ ก็รู้สึกดีใจแทนนักเรียนนะครับ ที่ครูบาอาจารย์ ถึงแม้ท่านจะดุด่าพวกเรา ตีพวกเราเคี่ยนพวกเราในบางครั้งแต่ความรู้สึกที่ดีกับลูกศิษย์ก็คือที่อยู่ วันนี้ขอบคุณท่านคุณครู ทุกท่านที่ ได้ให้ความ รักความเมตตากับลูกศิษย์ ที่ยังอยู่ที่โรงเรียนซึ่งกำลังจะไป เผชิญโลกภายนอกอีกไม่กี่เดือนกี่ปีข้างหน้า ขอบคุณคุณครูจิตรานะครับที่ยังคิดถึงโรงเรียนอยู่ เราในนามของคณะครูและเรียนเรียนภาษาวิชา ต้องขอบคุณ ครูอาวุโสทุกท่านนะครับที่ยังให้ความรักความเมตตากับพวกเราอยู่ ครับขอบคุณมากครับ